สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับแมงบี้ก็นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับแล้วตอนนี้ ทั้งวันอ่ะก็ยังพอมีแดดออกแต่มาช่วงเย็น ตั้งเขามาแล้วครับฝนตั้งเขามาแล้วทุกคน เอาละครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับ อ่าก็มี เอฟ ซี นะครับเขา เขาก็เข้าไปในไลฟ์สดของพระเอกนีโน่สุดที่รัก นะครับคณะลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ นีโน่กับแน็กกี้นะ ก็ก็ได้ถามคำถามหนึ่งมานะครับและคำถามนี้เหมือน เหมือนว่าเราเคยได้ยินได้ยินมาครั้งหนึ่งนะครับตอนแรกๆนะ คำถามก็คือ เขาอยากเห็นนะครับอยากเห็น น้องนุ่นเนี่ยนะครับ มาเล่นลิเกกับนีโน่หรือนีโน่เนี่ยไปเล่นลิเกกับน้องนุ่นนะครับเขาอยากเห็น สองคนนี้นะครับหรือทั้งหรืออาจจะเป็น ในคณะหรือรับเชิญอะไรยังไงก็ได้นะครับ จะเป็นไปได้หรือเปล่า นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะทุกคนนะ แต่พระเอกนีโน่เขาก็ตอบแล้วว่าถ้ามีโอกาสก็น่าจะดีนะ เพราะว่า แต่นีโน่เขาเขาก็พูดดีนะครับเขาก็พูดดี นะครับแต่โอกาสนั้นจะมีหรือไม่มีเราก็ไม่รู้แต่ผมก็รอนะ จริงๆผมผมก็รอต้องต้องนานแล้วนะ ผมก็เชื่อว่า เอฟ ซี เนี่ย น่าจะรอเหมือนผมใช่ไหมครับ อยากเห็น สักครั้งหนึ่งก็ยังดีใช่ไหม ที่จะได้เห็นพระเอกนีโน่สุดที่รักร่วมงานกับน้องนุ่นเนตรชนก บางคนรอรอมาต้องนานแล้วนะผมว่าถ้ามันเป็นจริงเนี่ย เอฟ ซี จะได้สมหวังสักทีหนึ่ง นะครับ อันนี้แค่การร่วมงานนะครับ เพราะว่า นีโน่เนี่ยนะครับเขาก็ ยังไม่เคยเล่นกับน้องนุ่นมาเลยนะครับ ไม่ต้องจับเป็นคู่จิ้นหรอกทุกคน เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าคู่จิ้นน้องนุ่น ก็มีพระเอกแนทรุ่งฟ้าพระเอกนุกกฤษดานะครับ ส่วนเรา อยากเห็น นะครับพระเอกนีโน่กับ นุ่นเนตรชนกเนี่ยเล่นลิเกด้วยกัน นะครับ ก็ไม่รู้นะครับแต่ เอฟ ซี ก็เชียร์นะครับเชียร์ว่า ถ้าอย่างนั้นสองเทพบุตรรับเชิญสินะครับรับเชิญให้น้องนุ่นมาที่คณะสินะครับสักวันหนึ่งก็ยังดีนะคือครั้งเดียวก็ยังดีครับทุกคน ผมไม่ขออะไรมากอยากเห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับผมคิดว่า เอฟ ซี หลายๆคนอยากเห็นเหมือนกัน นะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ก็จับ นีโน่กับน้องนุ่นจิ้นกันใช่ไหมอ่าเราก็เราก็ทานกันอยู่นะช่วงแรกๆนะครับ ช่วงแรกๆที่น้องน้องนุ่นยังตัดสินใจยังยังไม่ไปเล่นลิเกน่ะ ช่วงนั้นก็คือโอ้นีโน่กับน้องนุ่นเนี่ยเคมีมันเข้ากันนะนะครับอะไรประมาณนี้ นะครับ อ่ะคือครั้งนั้นเราเราเคยจับจิ้นด้วยกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่ต้องเป็นคู่จิ้นหรอกขอให้ได้เห็นทั้งคู่เนี่ยร่วมงานกัน เราอะนะครับจริงๆผมก็อยากให้ น้องนุ่นเนาะน้องนุ่นเนตรชนกแล้วก็นีโน่สุดที่รักดูคลิปนี้นะ นะครับเพราะว่า เอฟ ซี อ่ะ นะครับที่ช่องแมงกะบี้ฟิล์มเนี่ยเขาเขาอยากเห็นมากที่สุดนะ นะครับ สักครั้งหนึ่งก็ยังดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่า เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ ใครอยากให้ นีโน่สุดที่รักกับนุ่นเนตรชนก มาเล่นลิเกด้วยกันกดหนึ่งนะครับกดหนึ่งมา กดหนึ่งมาครับอยากอยากให้เล่นด้วยกันไหมอยากดูไหม ถ้าอยากดูกดหนึ่งครับ อ่าข้อที่สอง ก็คือไม่อยากดูนะครับก็คือกดสองก็คือไม่อยากดู อ่าโอเค แต่ส่วนมากผมคิดว่า เอฟ ซี น่าจะกดหนึ่งกันเยอะนะอยากเห็นนะครับ อันนี้แล้วแต่อนาคตนะครับทุกคน ผมเอง ก็ทำเพียงได้แต่เล่าข่าวเท่านั้นเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตทั้งคู่จะได้เล่นลิเกด้วยกันหรือ อาจจะไม่ได้เล่นลิเกด้วยกัน นะครับ แต่ครั้งที่แล้วอ่ะน้องนุ่นเขาก็ได้ตอบตอบมาแล้วนะครับว่าเขาจะเล่นเฉพาะคณะเพื่อนก็คือรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีกับคณะพ่อ สอรักเพชรวิเชียรเท่านั้น นะครับเขาไม่อยากเป็นยังไงนะนางเอกที่ไปหลายๆคณะ แต่อันนี้คือเราอยากให้เว้นสักกรณีนึงเนาะ <laughs> นะครับความในใจผมอะ อยากจะเว้นสักกรณีนึงได้ไหมขอเทพบุตรสุดที่รักได้ไหม ขอสักกรณีหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ยังดีไม่ต้องบ่อยแล้วครั้งเดียวก็พอครับครั้งเดียวก็พอ นะครับอยากเห็นสักครั้งหนึ่งเพราะว่าอะไรครับ ใน สองเทพบุตรสุดที่รักเนี่ยมีนางเอกบูนะครับรุ่งจรัสอยู่ด้วยนะ ซึ่งนางเอกบูรุ่งจรัสก็เคยอยู่ ศรรามน้ำเพชรมาก่อน นะครับนีโน่ สุดที่รักก็เคยอยู่มาก่อน นะครับ อ่า ไม่แน่นะครับวันนั้น แต่แต่เนทอะมาบ่อย เนทประกายเพชรอะรับเชิญมาที่คณะสองเทพบุตรบ่อย เรื่องเนทไม่มีปัญหาเนทเนทมาได้อยู่แล้ว นะครับแต่คราวนี้อยู่ที่นุ่นนี่แหละ เออแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าได้ได้รวมเล่นกันจริงๆก็จะมีกี่นอครับห้านอหรือเปล่า นอหนึ่ง นอเนท นอสองนอนุ่นนอสามนอนุนอสี่นอ นีโน่ นะครับนอห้า อ่านอเนทใช่ไหม แต่คราวนี้มันมีอีกนอนึงครับก็คือแน็กครับแน็กกี้นะครับ เออ ก็เป็นหกนอนะ เออก็เป็นหกนอเลยนะครับไม่น่าเชื่อ เขาจะชื่อนอหนูเหมือนกันได้ยังไงเนี่ยผมก็งงๆนะเอ้า ตระกูลนอหนูเลยเนี่ย นะครับแต่เสียดายที่นางเอกบูเนี่ยเป็นบอยไม้ไม่เป็นไร <laughs> เออ ก็เป็นหกนอนะครับถ้าเกิดว่า แค่นุ่นน่ะรับเชิญมาเล่นคณะสองเทพบุตรสุดรักคนเดียวก็ครบแล้วเดี๋ยวยังไงเน็ตผมก็ว่าต้องมา นะครับ ผมว่าเน็ตมาแน่ๆเดี๋ยวเราดูกันว่าเน็ตจะแกล้งอะไรนุ่น <laughs> นะครับ เออ ไอตอนที่รับเชิญไปศรรักเพชรวิเชียรนะเนทก็โอ้โหนะทำเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยเนาะนะครับจับนุ่นหอมแก้มซะไปไม่เป็นเลยนะครับอ่าผมว่าสนุกนะ ผมว่าสนุกนะครับทุกคน อ่านะครับเป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเซอร์ไพรส์อะนะ นะครับ ก็อันนี้เราก็อยู่ที่น้องนุ่นเนาะนะครับไม่รู้ว่าสภาพจิตใจน้องนุ่นเขาดีขึ้นหรือยัง แต่ผมดูมองดูแล้วนะเขาก็น่าจะดีขึ้นมามากแล้วนะ นะครับน่าจะลืมเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาลืมเรื่องดราม่าที่ผ่านมาได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้คือเดินหน้ารับงานลิเกเล่นลิเก รับงานไปนะครับ อยากให้มันเป็นจริงนะทุกคนเนาะ นะครับ อ่า ก็คือเราก็อยากเห็น นะครับเพราะว่าตอนแรกเลยเราก็รอลุ้นนะ ถึงแม้ว่าครั้งแรกเลยอ่ะก็คือไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง แต่ก็มี เอฟ ซี ถามกันเข้ามาเยอะแต่ทาง แต่ทาง นีโน่กับแน็กกี้เขาเขาก็เลยตอบเขาก็เคยตอบมาครั้งหนึ่งแล้วนะ นะครับ ก็คือเขาเขาก็คุยกันแต่ว่ามันก็ยังไม่มีที่แบบท่าทีที่จะได้ได้มีโอกาสนั้นนะครับหมายถึงยังอาจจะไม่ได้ พูดคุยกันโอกาสนั้นเพราะนั้นตอนนั้นคือมันเป็นช่วง ช่วงดราม่าด้วย นะครับอ่าช่วง เขาเรียกว่าช่วงที่แบบมรสุมอะนะ น้องนุ่นก็เลยยังยังไม่อยากไปที่ไหนนอกจาก คณะคุณพ่อแล้วก็คณะเพื่อน นะครับ อ่า ก็เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับสองเทพบุตรสุดที่รัก อ่าลิเกฮีโร่ นะครับลิเกฮีโร่นะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่า ลิเกเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยได้รู้จักพระเอกนางเอกลิเก หลายๆคณะ ทำให้ลิเกเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงต่อๆไป นะครับ ก็ จริงๆก็ยังมีพระเอกนางเอกอีก สองคนนะ นะครับ แต่เราก็อยากเห็นนะ ก็คือคนแรกเลยพระเอกทองหยอด ทองหยอดลูกนารายณ์ ทองหยอดก็เคยอยู่ศรรามน้ำเพชรมาก่อนเหมือนกัน นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งดวงเก้าลูกพ่อแก่ นะครับนางเอกคนนี้ก็สวยนะครับก็เคยอยู่ศรรามน้ำเพชรเหมือนกันนะครับแต่คราวนี้ เราเราเอาแบบ น้องนุ่นน่ะมาคณะของนีโน่ให้ได้ก่อน นะครับของคนอื่นยังยังไม่เห็น ยังไร้เงานะครับมันเป็นไปไปได้ยากแต่คราวนี้เรามาทางของนุ่นแล้วก็นีโน่ก่อน นะครับอันนี้มันน่าจะโอเคกว่า ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายน้องนุ่นเขาตอบตกลงว่าเขาจะรับ เชิญไปอย่างเงี้ยอุ้ยเราก็ดีใจมากเลยนะ นะครับแต่คราวนี้เราก็รอลุ้นครับ นานแค่ไหนก็รอ มันจะเป็นไปมันจะเป็นไปภายในปีนี้หรือเปล่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าปีนี้น้องนุ่นไม่ได้ไปรับเชิญสองเทพบุตรก็รอปีหน้าก็ได้หกแปดก็ได้เอาหกแปดก็จะรอ นะครับ อืมแต่จริงๆอ่ะวันวันว่างเนี่ยมี นะครับ คือที่ผมไปส่องดูตารางของ สองเทพบุตรสุดที่รักอ่ะเดือนนี้มีแค่สองวันเอง สิงหาคมมีมีแค่สองวันเองนะ นะครับก็ไม่ไม่ได้เยอะนะครับ อ่าทางทางรุ่งฟ้ากฤษดาเนี่ยก็จะเยอะกว่า นะครับแล้วก็ศรรักเพชรวิเชียรมีแค่วันเดียวนะครับ อ่าเพราะว่า ช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงฝนตกเยอะเนาะ ฝนตกชุกนะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย นะครับ เรารอดูเนาะ เอฟ ซี เนาะ รอดูครับรอดูอย่างมีความหวัง นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากเห็น นะครับอยากเห็นนะ สักครั้งหนึ่ง ก็ยังดี ขอแค่ทั้งคู่เนี่ย ได้เล่นลิเกด้วยกันสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะ นะครับ จากใจแล้วจากใจนะครับ <laughs> จากใจ เอฟ ซี เลยแล้วก็จากใจผมเลยนะครับ อืม ก็ตามนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอนะครับรอคำตอบ ในอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรน้องนุ่นเนตรชนกจะได้มาเล่นรับเชิญคณะสองเทพบุตรสุดที่รักของนีโน่หรือเปล่า นะครับ โอเค นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ